ธกสและยันมาเตรียมเปิดสนามรับฤดูกาลใหม่ ให้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เยาวชนชั้นป หก ลูกหลานเกษตรกรไทย เข้าร่วมคัดตัวเพื่อรับทุนการศึกษากว่า หนึ่ง ล้านบาท กับโครงการสานฝันต้นกล้ากีฬาชุมชนปี เก้า ร่วมฝึกฟุตบอลโดยโค้ชมือเก๋าจากสโมสรฟุตบอลเซเรโซโอซาก้าและสโมสรฟุตบอล บี จี ปทุมยูไนเต็ดแถมใครเก่งใครเจ๋งมีลุ้นติดทีมเยาวชนของสโมสรด้วยซีซั่นนี้พลาดไม่ได้สักสนาม ผมบิ๊กจ๊ะคอนเฟิร์ม ร่วมสานฝันโดย ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร YANMAR เอส พี มูลนิธิยามาโอกะประเทศญี่ปุ่น สถาบันฝึกสอนฟุตบอลยามาโอกะฮานาสกะประเทศไทย
YANMAR.